มาเยี่ยม มากราบปู่นะคะ เราต้องเริ่มจาก ในหลวงก่อนฮะในหลวงแล้วเราตรงนี้ที่ริมโขงนะคะ มาที่จังหวัดนครพนม นี่เลยค่ะ เช้านี้ที่ริมโขงนะคะ ฝั่งตรงข้ามคือประเทศลาว เรามากราบปู่นะคะกราบปู่พญานาคกราบปู่พญานาคอุ๊ย เจอผู้บ่าวสำน้อยที่ปู่พญานาคอีกแล้ว อ่ะไปมาแม่ก้มหน้าก้มตาผู้บ่าวสำน้อย <laughs> อย่าเยอะ เดี๋ยวเดินทางนี้นะ มากราบปู่นะคะ ปู่พญานาค ที่นครพนมนะคะ มาเที่ยวกับเพื่อนนะคะ เมื่อคืนนี้เรา มาพักค้างที่จังหวัดนครพนม <laughs> ก็ตื่นเช้าต้องแวะมากราบปู่พญานาคนะคะ ตอนกลางคืนไม่ได้มา เพราะว่าเมื่อวานนี้ขับรถกันเอง <laughs> อาจจะ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านิดนึง ก็มากราบปู่ ตอน เช้า กราบปู่ตอนเช้าพระอาทิตย์กำลังสอดส่อง เดี๋ยวเราถ่ายชื่อปู่ก่อนเนาะ โอ้ยพระอาทิตย์สวยงามเลย แดงปู่พระอาทิตย์สวยงามเลยเนี่ย เนาะแต่พระอาทิตย์มาพอดีเลยนะ เรามาเนาะ ไปอยู่ด้านหน้าอาจจะมีสีรุ้งนะตรงน้ำท่านที่พ่นน่ะ อันนี้คือคำบูชานะคะสาธุปู่ คำบูชา ท่านชื่อว่า คำบูชาพระยาศรีสัตนานาคราช นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ คำอธิษฐานบูชา กายเยนะวาจายะ เจตสาวาอิมัง สิริสัตตนาคราชัง อหังวันทามิสัพพะทา สัพพะ โสทิโสทิพะ วันตุเมคำแปล ข้าพเจ้าขอน้อมกายวาจาและจิตใจ ไหว้ วันทา พระยาศรีสัตต นาคราชตนนี้ ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ข้าพเจ้าในการทุกเมื่อเทอญนายสมชายนะเป็นผู้เขียนนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ไหว้แล้วนะ โอ้ย
สาธุสาธุเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนขึ้นก่อนพ่อมาเจอผู้บ่าวสำน้อยอีกละโอ้ยตายขึ้นไม่ไหว
ขออ่าน
ระวังล้มนะพ่อ
พระคาถาพญา
โอ้นี่เลยค่ะ
ศรีสัตตนาคราช
นี่เลยค่ะ
ว่านะโมตัสสะภะคะวะโต
นี่ อันนี้เป็นป้ายของ เทศบาลเมืองนครพนม 9 กันยายน 2559 นะคะ นี่เลยค่ะ องค์พญานาคานามพญาศรีสัตตนาคราช ที่สถิตณแท่นอาจ เป็นเอกมงคลตนนี้นับเป็นพญานาค ที่สร้างสมบุญญาบารมีและ อิทธิฤทธิ์อันล้ำเลิศ เป็นผู้ก่อกำเนิดแม่น้ำ <coughs> อลงคนาทีหรือแม่น้ำโขงในปัจจุบัน เป็นพญานาคที่มีคุณอเนกอนันต์เป็นมิ่งขวัญของบ้านเมืองให้รุ่งเรืองขจรไกล ชาวนครพนมร่วมใจอัญเชิญให้มาสถิต แผ่บุญ ยฤทธิบารมี ก่อเกิดคุณความดีเป็นสีสง่าคุ้มครองปวงประชาสุขทั่วหน้าอยู่เป็นนิจ เศรษฐกิจเฟื่องฟูชั่วกาลนานนี่คือป้าย เทศบาลเมืองนครพนมลงวันที่ 9 กันยายน 2559 นะคะ ริมแม่น้ำโขงอากาศดีนะคะ
ก็มาดู
นี่เลยค่ะ <laughs> สวยงามมาก
พญาศรีสัตตนาคราช
นี่เลยค่ะ
เป็นพญานาคนามพญาศรีสัตตนาคราช
อยู่ตรงนี้เอง สวยงามมากค่ะ
ที่สถิตณ
อ้อมมาจากข้างหลังท่านนะคะอ้อมมาจากข้างหลังท่าน อันนี้มีองค์จำลองอยู่นี้ค่ะ องค์จำลองท่านอยู่ตรงนี้นะคะ องค์จำลองท่านอยู่ตรงนี้นะคะสาธุค่ะ องค์จำลองท่านอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเดินอ้อมไปข้างหน้าท่านนะคะ สาธุค่ะ
ของบ้าน บ้านเมือง
สาธุ สวยงามค่ะ อากาศสดชื่นสวยงามค่ะ เรามาอยู่ใกล้ๆท่านแล้ว <laughs> สาธุองค์พญานาค แล้วเราก็อ้อมไปข้างหน้านะคะ เดี๋ยวจะโชว์บ้านเมืองนครพนมอีกนิดหนึ่งอยู่ตรงนี้คือถนนเส้นนี้นะคะที่เวลามีคนมารำบวงสรวง ที่เป็นขบวนยาวเป็นแถวก็คืออยู่ที่ตัวเมืองตรงนี้นะคะ นี่เป็นตรงนี้แล้วพระญานาคก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะอ้อมมาทางนี้ เรามีผู้คนมาไหว้ แล้วก็จะมี เครื่องบูชาที่ผู้คนมาตั้งไว้บูชาท่านนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะด้านหน้า นี่เลยค่ะโอ้แดดกำลังส่องพอดีเลย แดดกำลังส่องพอดีเลยค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะ พญานาค นี่เลยค่ะ มีผู้คนมาไหว้นะคะ จ้า มาไหว้พญานาคกันเนาะ
ซื้อตรงไหน
หมูจัดให้แล้วหมูจัดให้แล้ว
ซื้อยังไม่ได้เอาเงินเลย
จะได้ไม่ต้องลงไปจ้ะ
ไหน เข้าไป
มีคนมาไหว้แต่เช้าเลยนะคะ จ้ะ
อ้าว
ฮะ
เขาไปเก็บปะ
ถอดตรงไหนอ่ะ
คนลงไปข้างล่าง
อ๋อเข้าตรงนี้
ถอดตรงไหนล่ะเรา
ถอดข้างหลังข้างหลังพ่อ
โอ้เราไม่รู้
เรามาทางโน้น
เดี๋ยว เอาแม่
ซื้อของอย่าหาซื้อกันอย่าหาซื้อกัน
เอา อ๋อ
คนละชุด
อ๋อ
คนละชุด คนละชุดคนละชุดโอเค
อ่า
นี่เลยค่ะเราจะมาเตรียมไหว้พญานาคนะคะ อ้าว สวยงามมากค่ะ บรรยากาศ
ได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้ยาย
สวรรค์ชายโขง นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมไหว้ ท่านแล้วนะคะ ขอลงแค่นี้ นี่ค่ะกำลังถ่ายรูปกัน <laughs>
เดี๋ยว
รูปสวยๆได้นะครับแม่รอเดียว
ครับ
ไปรับรูปเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวขอลง เห็นไหมจะย้อนแสงอยู่นะ
ไม่ยังเห็นหน้าขาวอยู่เออรูปนี้สวย
ได้อยู่ใช่ไหม โอเค
ไอ้ต้อยเธอไปถวายไปสวดก่อนสิ
เดี๋ยวก่อน จะดูตรงหน้าท่านตรงนี้
ถ้ามายืนตรงนี้ถึงจะได้เห็น
เห็นไหม
ได้ต้อยมายืน
ละค่ะเราขอลงนะแค่นี้นะคะ